สบายดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน
สบายดีจ้าป้าลุง
บัดนี้หั้น เฮาสิมาอ่านคอมเมนต์คลิปเมื่อวานนี้เด้อพี่น้องเด้อ มีเอฟซีหลายคนเว้ามาหลายเนาะ อันว่าแม่นหยังคันมันยากหลายเลยให้ทองนี่กันหยังกลับบ้านซะ นี่ เพิ่นเว้ามาหลายนี่ ทำไมไม่เอาไปคืนพ่อเขา ก็จบเรื่องไปแล้ว เขาบอกว่าให้เอาทองไปคืน ถ้าว่าทองน่ะบอกยาก บ่อยากอยู่กับข้อย ข้อยสิส่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ต้องถามเบิ่งอันลาวก่อน อยู่ไสเลยนี่ นี่หลาย นี่เด้อทองเด้อ ข้อยสิอ่านให้เจ้าฟัง ทำไมไม่เอาน้องไปคืนพ่อเขา มันก็จบ เขาว่า ต่อไปเขาจะอยู่ยังไงมันก็ช่างเขา บอกสอนไม่ฟัง ลาวว่าจั่งซี้ ถ้าบอกสอนบ่ฟังเอาไปคืนโลด ลาวก็บอกจั่งซี้ มีหลายคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ หลายคอมเมนต์ขนาดให้ เอาไปคืนเลย เอาไปคืนเลย เขาบอกเนาะ เด็กทองโดยตลอด ไม่บอกก็ไม่ทำ อันนี้มันเรื่องแท้ อันนี้ฮะ เรื่องแท้ในทองของเจ้านะ นี่เด้ เซาจ่มซะแม่ใหญ่น้อย เมื่อยนำ เอาไปคืนพ่อเลยแม่น้อย ในเมื่อนางหยังนี่ ในเมื่อนางเฮ็ดโตบ่สมเจ้าฮัก บ่สมเจ้าสงสารแม่น้อยเอ้ย เขาว่า เป็นจั่งใดทอง ฟังเอฟซีเว้าให้เลย ให้ไปนอนกับพ่อเขาสักคืน แล้วจะรู้สึก เขาก็เว้านะ หลายคนก็หลายเว้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมาเว้าเด้อ สิมาเว้าเรื่องว่าเฮาสิให้น้องทองนี่ ข้อยสิเอาไปคืนพ่อลาวแล้ว แต่ลาวบ่ยอมเมือเดี๋ยวนี้ฮะ เป็นจั่งใดทอง นั่งเงียบ เว้า นั่งเงียบเลยนั่น เขาหลายคนคอมเมนต์มาหลาย ให้ข้อยนี่เอาเจ้าเอาไปคืนโลด ข้อยก็อยากไปคืนคือกันพี่น้อง บ่แม่นข้อยสิอยากมาดึงไว้ดอก ถ้าว่าลาวบ่ฟังความอีก ข้อยก็สิเฮ็ดเส้นอีกบัดนี้หั้นนะ หลายคนนี่เด้ นี่นะ ยัง ให้เอาไปคืนเลย โอ้ย โอ้ย เขื่อนนะ คือจ่มออกคลิปแบบนี้เด้ เขาว่า อ้าว สิข้อยก็เว้าออกคลิปแนวใด เรื่องครอบครัวข้อยมันถ่าย อันถ่ายยูทูบเนาะ ข้อยเฮ็ดหยังแบบ อันเฮ็ดหยังข้อยก็ต้องได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยเฮ็ดหยังข้อยก็ต้องได้ถ่าย ถ่ายชีวิตของครอบครัวของข้อย อยู่ร่วมข้อย เจ้าก็ได้อยู่ในคลิปใด ข้อยยังบอกอยู่เด้ ให้เอาไปคืนเลย ให้ไปนอนกับพ่อผู้อันนั้นนะ ผู้ลางคนเขาก็เว้า หลายคนเพิ่นก็บอกมาแนะนำมาให้เฮานี่เอาน้องทองเนี่ยเอาไปคืนพ่อลาวเลย มันก็คือจบเรื่องกันไปเนาะ มันจั่งสิบ่วุ่นวาย แต่ในความหมายว่า ข้อยสิเล่าสู่ฟัง เรื่องนี้นี่ข้อยก็เคยเว้ามาหลายแล้ว ข้อยเคยให้ลาวเมือแล้วเทื่อหนึ่ง พี่น้อง ลาวถือเครื่องมาห้อยอยู่ในประตูฮั้วคืน แล้วลาวก็ไห้ ยืนไห้อยู่ข้างฮั้วของสาวอ้น ว่านั่นก็ จนอันนั้นอ้นใหญ่ว่า โอ้ย น้าสาวน้อยเอ้ยว่า เอาอันมันมาเลี้ยงซะอีตนมัน ว่าเอามาเลี้ยงซะอีตน ลาวละว่าซี้เนาะ ข้อยก็เลยเห็นเพิ่นยืนไห้อันหยังตะนางเหล็กลาวอยู่ ข้อยก็เลยคิดไปคิดมา ข้อยก็เลยอีตนเพิ่นแล้วเอาเพิ่นมา ข้อยคิดว่าเพิ่นสิบอกสิสอนง่ายฟังความ อยู่ร่วมเฮาเด้อ ดัน ความกินความอยากหนึ่งมา โอ้ สะอาดหมดทุกอย่าง บ่อยากเว้าหลาย เว้ามาหลายคลิปแล้วเมื่อย พี่น้องเอ้ย เจ็บเส้นว่าซี้ซะ แล้วข้อยอยากฮ้าย แล้วข้อยก็มีจ่มมีบ่นบ้าง ข้อยเลี้ยงลาวกะ หนึ่งมานี่ข้อยเลี้ยงลาวนี่ข้อยก็อยาก เวลาข้อยฮ้าย เวลาลาวบ่ฟังความข้อย ข้อยก็มีจ่ม มีบ่น มีฮ้าย มีด่า มีตีบ้างเด้อพี่น้องเด้อ เว้าความซื่อเด้ออันนี้เด้อ เว้าสู่กันฟังเลย ข้อยก็เลี้ยงลาวก็ส่ำลูกคนหนึ่ง พอข้อยอยากฮ้ายมันก็ต้องฮ้าย ลาวบ่ฟังความ สมมุติเฮือนซานนี่เนาะ เฮาบ่บอกให้ปัดก็ยังอยู่คือเก่านี่ อ้าว ไผสิบ่อยากฮ้ายมัน เฮาไปเวียกมาเนาะ เฮากลับมา เฮาสิคิดว่าเฮือนสิเกลี้ยงแล้ว เขาสิเฮ็ดเวียกหมดแล้ว มามันเหลือคือเก่า กลับมามันก็ศูนย์ที่เฮาเป็นแม่เฮือนแม่ซาน กลับมาเฮาอยากเห็นมันกว้าง มันสะอาด มันเกลี้ยงหั้นนะพี่น้อง และบัดนี้นี่ อันนี้นี่มันหลายเทื่อหลายทีแล้ว ลาวบ่ฟังความหั้นนะ คันว่าข้อยสิให้เมือ ลาวก็บ่ยอมเมือ บัดนี้ อ้าว บ่จักแนวสิเฮ็ดได้ ให้ข้อยว่าแก้แค้นลาวถิ่มกระเป๋าเมือเด้อ เฮาก็บ่ใจดำถึงขนาดว่าสิไปถิ่มกระเป๋าลาวลง แล้วก็ไล่หนีออกจากเฮือน ข้อยก็บ่ใจดำถึงขนาดนั้น ถึงข้อยฮ้ายอยู่หากข้อยก็ยังแบบว่ายังคิดอีตนสงสาร พอเลี้ยงได้ข้อยก็เลี้ยงไปอยู่ แต่ว่าเวลาข้อยเว้าข้อยจ่มข้อยก็เว้า แต่ว่ามีมื้อใดมื้อหนึ่งมันถึงขีดข้อยที่ว่าข้อยเมื่อยอดแล้วนะ ถ้าให้มันมีมื้อใดมื้อหนึ่งมันถึงขีดจำกัดที่ข้อยจะเมื่อยอดแล้ว คือข้อยจะเอาไปแบบบ่ห่วงใยเลยหั้นนะ เนาะ อันเฮาเลยจั่งสิมาเว้าให้ฟัง เดี๋ยวนี้นี่อยากบ่อยากนั่น ไล่ให้เมือก็บ่เมือดอก เว้าโลดให้เมือนี่ ให้เก็บเครื่องของนี่ ให้เลย ขนาดพ่อลาวนำมานำฮอดเฮือนข้อย ให้เมือ เมือเขาด่าเขาป้อย เพิ่นเห็นเขาด่าเด้ บางนั้นเด้ เห็นข้อยฮ้ายข้อยด่าเด้ พ่อลาวก็มานำฮอดเฮือนฮอดซาน ลาวก็ยังบ่เมือ ข้อยแฮ่งบอกให้ว่าเมือโลด อยากเมือยามใดแหละเมืออยู่นำพ่อเจ้าโลด ให้เมือเลย ข้อยเว้าจั่งซี้ได้ ถ้าให้ถึงขีดข้อยก่อนพี่น้องเอ้ย เว้าซี้ซะเนาะ เว้าเข้าใจอยู่นำกันให้มันถึงขีด อันถึงขีดว่าข่อยอยากฮ้ายแฮงๆ สุด ข่อยเมื่อยอดก่อน ข่อยอดลาวมาก็ 3 ปีแล้ว ทองเอ้ย ให้คิดคักๆ ได้ ข่อยให้เจ้าอยู่เฮือนข่อยนี่ 3 ปีแล้วนี่ แม่นละบ่
โดย
แม่นบ่ เออ อยู่นำข่อย กินนำข่อย นอนกับข่อย อยู่เฮือนอยู่ซาน เป็นคนเฮือนเดียวกันกับข่อยนี่ 3 ปีแล้ว ข่อยไปปากเซ ข่อยก็หอบเจ้าไปนำ ข่อยไปไสข่อยก็หอบเจ้าไปนำ คือเจ้าเห็นนั่นแหละ คันเจ้ายังบ่ฟังความข่อยอีกหนึ่งเทื่อ แล้วก็ถือว่าข่อยกับเจ้าหั่นก็บายบายกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ นั่นซะ ว่าซี่ซะ แต่ว่าเฮาเลี้ยงหั้นนะพี่น้อง เฮาก็ต้องมีเว้า มีจ่ม มีด่าบ้าง เฮาก็เลี้ยงก็บ่แม่นสิว่า เออ ข่อยจ่มจักหน่อยหนึ่ง เอาไปคืนเลย ไปคืนเลย ข่อยก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้ดอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็ยังคิดอีต้นลาวอยู่ หากเฮาก็มีเว้าซื่อๆ เฮาก็ยัง เฮาเว้าจั่งซี้ซะเนาะพี่น้องเนาะ ให้เข้าใจอยู่นำกันหั้นนะ เดี๋ยวว่าข่อยจ่ม ข่อยบัน อันนั้นข่อยเว้า ข่อยเจ็บเส้นปัด เอาไปคืนโลดเด้อแม่น้อย ไปคืนมันจะได้หมดเรื่องไป ผัดว่า ปัญหาว่าลาวสิอยู่แนวใด อยู่แนวใด พ่อลาวก็เป็นผู้ชาย หยังก็เป็นผู้ชาย แถมอยู่ในป่าไฟก็บ่มี หยังก็บ่มี เบิ่งเฮือนซาน คืออีสังนี่ เถียงนาก็ยัง อันจักสิว่าแนวใด แล้วคันสิเว้าก็คือพี่น้องเห็นนำกันและสภาพ ลาวก็สะพอนก็ มื้อใดบ่มีข้าวกินก็ยังมีเนาะทองเนาะ
โดย
แม่นละว่าคือเห็นอะไรพ่อเจ้าก็ มื้อใดลาวบ่มีข้าวมา ลาวก็มีคือกันบัดนี้ฮะ และก็นางทองก็เคยอยู่ร่วมข่อยแล้ว ข่อยก็อยากฮ้าย ข่อยก็มีบ่นมีจ่มลาวเป็นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าสิเฮาฮ้ายแล้ว อันนี้นี่เมือ เมือโลด บ่แม่นแนวนั้น เฮาก็ฮ้าย เฮาก็บ่น เฮาก็บอก เฮาก็สอนเอาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อันวุฒิภาวะลาวก็ยังน้อยอยู่หั้นแหละ ถือว่าจั่งซี้ซะเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าฮ้ายแล้วข่อยสิใจดำแฮงขนาดนั้นดอก ฮ้ายแล้วสิเมือโลด เมือโลด ถิ่มเครื่องถิ่มของ ไล่ฆ่าไล่ตีหนีคือหมูคือหมานี่ ก็เป็นไปบ่ได้ เฮาก็เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง เฮาก็ดำบ่ได้ หากเฮาเว้าเฮาจ่มเด้อพี่น้องเด้อ เว้าเรื่องเว้า เรื่องจ่ม เรื่องฮ้าย เรื่องเว้าน่ะ ข่อยเว้าเด้อ ข่อยบอกโลด ข่อยจ่มแล้วหมดมื้อ ข่อยก็จ่มถามแล้วโลด บ่เชื่อ ข่อยฮ้าย ฮ้าย นางอันนี้ก็อึ้ง อึ้ง ฮ้ายนั่นก็คือเก่า สอนนี่ก็คือเก่า สอนเฮ็ดนี่ก็คือเก่าอีกแล้ว มื้อวานนี่ก็ดีแต่ข่อยนั่นฮ้าย แล้วอัน แล้วข่อยบอกเพิ่นอาบน้ำอาบท่าได้วานนี่ก็ นอนสบายบ่ได้อาบน้ำ น้ำมันบ่คันกระต้นกระโต อาบน้ำโลด มันจั่งสะอาดเนี่ย เฮาอาบน้ำนะ บอกยากคือกัน ลาวก็ได้พี่น้องเอ้ย ข่อยเลยเว้า ข่อยเลยฮ้าย แล้วข่อยเว้าไป ข่อยก็จ่มไป โอ๊ย ตามภาษาข่อยหั้นแหละพี่น้อง นี่เด้ ข้อยบอกให้ลาวเมือแม่ทอง ลาวก็บ่เมือนี่ เอ้า เมือนะแม่ทอง สิแก่ให้ลาวเมือ ลาวก็ไห้อยู่เด้ซะ สิเฮ็ดได้ซะพี่น้องอะ เฮ็ดได้ เอาเว้าดู คันซั่นแล้วก็คอมเมนต์มา ถ้าสิว่าซี้ซะเนาะ อาเฮ็ดได้ เอาเว้าดูเจ้าน่ะ ทอง เว้าดูเจ้าน่ะ
น้องทองบ่อยากเมือ น้องทองอยากอยู่กับแม่น้อยเลย
นั่น แล้วพ่อแม่เด้บัดนี้ เอ้า สิอยู่เลยกัน เรื่องของลาวผัดว่า <laughs> จะได้เนาะ เราก็ยังบ่ทันฮู้สิตอบดอก พ่อแม่อันน่ะ พ่อก็เนาะ ตอง
โดย
แล้วนั่นได้พี่น้องเอ้ย แนวมันได้ เรื่องข้อยเว้า ข้อยจ่ม ข้อยเว้า ข้อยก็เว้า ข้อยก็จ่มเด้อพี่น้องเด้อ หากคันแนวว่าสิให้ลาวไล่หนี ไล่หนีคือหมูคือหมานี่ เฮ็ดบ่ได้ดอก แค่วันนี้แม่ทองไปแถวเก็บเครื่อง เก็บเครื่อง ก็อยู่ซื่อๆ ลี้ไห้เซย นอนไห้ ลี้ ลี้ บ่อยากหนี ลี้ไห้ เอาสิตีสิฆ่าบ่แหละบัดนี้นั่น ข้อยก็บ่ฮู้แนวสิว่านะ ให้ข้อยมาตีมาฆ่า ข้อยก็เฮ็ดบ่ได้ดอก คันข้อยหึนแฮงๆ ข้อยเฮ็ดอีหลีน่ะฮะ อันนี้เฮาก็ยังเฮ็ดได้ดอก เฮาอีต้นลาวเถิงสิฮ้ายก็ฮ้ายก็ให้ลาวอยู่คือเก่าหั้นนะ พังเบิ่งให้ลาวใหญ่พู้นแหละ คันลาว พังเบิ่งว่าลาวสิเป็นคนใหม่อีกบ่นี่ มันหลายเทื่อแล้วก็เฮิงๆ แล้วก็ลืมเทื่อนึง เด็กน้อยพี่น้อง โดนๆ ก็เอาลืมอีกแล้ว มีหลายคลิป คลิปเนี่ย คลิปข้อยสอนลาวนี่ ข้อยด่า ข้อยฮ้ายนี่ มีหลายเลยแหละ เฮิงๆ มา เอาหลายเดือนมา เอา 2 เดือนมาลืมอีกแล้ว เอา 3 เดือนมาลืมอีกแล้ว เอาคือเก่าอีกแล้ว ก็บ่จักแนวสิว่า ก็ได้แต่ด่า ได้แต่จ่ม ได้แต่ป้อย ไล่หนีก็บ่หนี หาไล่หนีคือหมูคือหมาก็บ่หนี บ่จักแนวสิเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาเด้อ ว่าฮุบเครื่องลาวไปโลด ยังไห้ก็อย่าบ่สนใจ ลาวก็บ่ยอมไปหั้นติ ไปลาวก็หิ้วของขึ้นมาให้แถวนี้ อยู่เฮือนไปห้องลาวอยู่นำ ลาวก็บ่อยู่ได้พี่น้อง ลาวบ่อยู่ได้ ห้องอยู่นำ ลาวก็บ่อยู่นำ ข้อยก็จำเป็นได้ให้ลาวอยู่ แล้วข้อยก็อันเลี้ยงดูกันไป ให้ลาวเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซาน ซอยมือซอยข้อย แล้วปัดเฮือนปัดซาน ล้างถ้วยล้างบ่วง นึ่งข้าวเป่าไฟก็ซอยกัน หมดสามคนนี่แหละ ข้อยก็เฮ็ดนี่ บางมื้อข้อยก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้เขากินบางมื้อ เพิ่นกับน้องนัดซอยเหลือกันคนละไม้คนละมือ มันก็จำเป็นได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเฮานี่ใจจืดใจดำแฮงขนาดนั้นเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำเด้อ คันว่าผิดพลาดหยังก็เด้อพี่น้อง เฮาก็เป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง เฮาก็เป็นแม่เฮือนเนาะ คันสิเว้าเนาะ แม่เฮือนแล้วเฮาสิเฮ็ดหยัง เฮาก็คิดเห็นลาวอยู่ อีต้นลาวอยู่ ลาวคันสิไปบัดคิดเห็นลาวคักๆ ผัด คิดคักๆ ผัดลาวผัดบ่ได้มีที่พึ่งพาอาศัยเลยได้พี่น้องเอ้ย อะ สิไปถิ่มลาวให้พ่อลาว อะ แม่นบ่ทอง
โดย
แม่นบ่ สมมุติว่าเนาะ ให้ลาวเมืออีหลีนี่ อะ ຂ້ອຍຖາມເຈົ້າອີ່ຫຼີ ເຈົ້າຊິຢູ່ແນວໃດເປັນ ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາຢູ່ ພໍ່ກໍເປັນຜູ້ຊາຍ ລະເງີະລະເງີບອ້າຍ ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແລ້ວຊິໄປຢູ່ໃນແບບໃດ ຢູ່ອັນນັ້ນ ຢູ່ແບບສະພາບໃດ ຂ້ອຍເລີຍເຮັດບໍ່ລົງ ກໍເພາະອັນນີ້ແຫຼະຂ້ອຍ ຖ້າວ່າລາວມີເຮືອນ ບ້ານພໍ່ລາວກໍຍັງດີ ແມ່ລາວກໍຍັງຢູ່ນະ ໂອ້ຍ ຮີບຫາລະເອົາເມືອໂລດໄດ໋ ຂ້ອຍກໍຊິບໍ່ລ້ຽງຄືກັນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍເວົ້າຄວາມຊື່ໄດ໋ອັນນີ້ໄດ໋ ຂ້ອຍກໍຊິໃຫ້ເຈົ້າເມືອຫາແມ່ເຈົ້າໄດ້ ພ້ອມໄວ້ຄັນວ່າແນວນັ້ນນະ ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຄິດເບິ່ງ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຄິດເບິ່ງລະແບບສະພາບເຮືອນພໍ່ລາວຢູ່ແລ້ວນະ ຂ້ອຍກໍເຮັດບໍ່ລົງ ເວົ້າຊີ້ຊະ ຖ້າຂ້ອຍບໍ່ຮ້າຍແຮງສຸດໆ ຮ້າຍຈົນຂ້ອຍໝົດແລ້ວ ຄິດວ່າລາວເຮັດຜິດຮ້າຍແຮງອີ່ຫຼີເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ຂໍ້ນີ້ນະ ເພາະອັນນັ້ນເວົ້າຊີ້ ລາວເຮັດຜິດພາດຢ່າງຮ້າຍແຮງຕໍ່ເຮືອນ ຕໍ່ຄອບຄົວຂ້ອຍແຮງອີ່ຫຼີ ລະຂ້ອຍໃຫ້ລາວໜີໂດຍດ່ວນໃນວິນາທີນັ້ນເລີຍ ນິໄສຂ້ອຍເປັນແນວນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂ້ອຍຊິໃຫ້ລາວໄປຢູ່ໃນວິນາທີທີ່ຂ້ອຍຊິບໍ່ດ່າເລີຍນະ ຂ້ອຍຊິບໍ່ຈົ່ມອີກ. ຖ້າວ່າຂ້ອຍບໍ່ຈົ່ມແລ້ວກໍຖືວ່ານາງທອງນີ້ໄດ້ໄປແບບຂ້ອຍບໍ່ຫ່ວງໃຍເລີຍ ຊິຕາຍຊິເປັນແນວໃດກໍເລື່ອງຂອງລາວຊະ ຄັນຂ້ອຍບໍ່ຈົ່ມບໍ່ດ່າໄດ໋. ຖ້າວ່າເນາະ ຂ້ອຍຍັງຈົ່ມຍັງຮ້າຍຍັງເວົ້າລາວຢູ່ນີ້ ຄືວ່າຂ້ອຍຍັງຢາກສອນຢາກບອກ ຢາກສອນຢາກບອກລາວໃນສິ່ງທີ່ດີໆເຂົ້າໃນຊີວິດລາວ ຂ້ອຍຢາກຮ້າຍ ຂ້ອຍຈົ່ມ ຂ້ອຍຮ້າຍນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອັນຍັງຖືວ່າຂ້ອຍກໍຍັງຫ່ວງລາວຢູ່ ເຂົ້າໃຈບໍ່ທອງ?
ໂດຍ.
ວັນໃດທີ່ຂ້ອຍຫຼຽວເບິ່ງໜ້າເຈົ້າມາບາດໜຶ່ງແລ້ວ ຂ້ອຍບອກເຈົ້າໄປເກັບເຄື່ອງແລ້ວ ຄືມື້ນັ້ນແຫຼະຂ້ອຍສູນສຸດໆ ຄືມື້ທີ່ວ່າເຈົ້າເຮັດຜິດຮ້າຍແຮງ ຂ້ອຍຈັ່ງບອກເຈົ້າຮ້າຍແຮງທີ່ສຸດ ຈົນຂ້ອຍຮັບບໍ່ໄດ້ ເວົ້າຊີ້ຊະໄປພີ່ນ້ອງ ຮ້າຍແຮງຈົນຂ້ອຍຮັບບໍ່ໄດ້. ອັນນີ້ລາວຜິດເລັກໆນ້ອຍໆຊື່ໆ ເຮົາກໍຈົ່ມເປັນທຳມະດາຂອງຄົນເປັນແມ່ເຮືອນແມ່ຊານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກໍຈົ່ມລາວ ເຮົາບອກ ເຮົາສອນລາວ ເຮົາຈົ່ມນີ້ກໍຄືຄຳເຮົາບອກ ເຮົາສອນ ເຮົາຕັກ ເຮົາເຕືອນລາວພີ່ນ້ອງ ແນວນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖ້າວັນໃດຂ້ອຍເຈົ້າເຮັດຜິດ ຂີ້ລັກເງິນຂ້ອຍບໍ່ ຂີ້ລັກມັກຈົກ ເຮັດຜິດໄປໃສ່ຮ້າຍປ້າຍສີຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍແນວນັ້ນເປັນແນວນັ້ນແນວນີ້ ຢູ່ໝ່ອງນັ້ນ ໄປເວົ້າຂວັນຂ້ອຍໝົດທົ່ວທີບທົ່ວແດນບໍ່ ແລ້ວຂ້ອຍຈັດການເລີຍມື້ໜ້າ ຄືຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງ ຂ້ອຍຊິເອົາເລື່ອງອີກ ຂ້ອຍເອົາເລື່ອງອີກ ໜັກເລີຍແຫຼະນັ້ນ ຄົນຜູ້ນີ້ນະໜັກໂລດ ຂ້ອຍບອກຊັ້ນໄດ້ທອງເອີຍ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
อย่าเฮ็ดนี่เด็ดขาด เข้าใจบ่ ห้ามขี้ลักมักจก
โดย
เฮ็ดให้ข่อยเสียหายเรื่องนั่นเรื่องนี้ แล้วแม่นว่านางทองโดนหนัก ข่อยสิบ่เว้าเลย แล้วข่อยสิเฮ็ดเลย ฮุบเครื่องเอาออกเลย เครื่องใดของเราบ่เป็นตาแล้วเผาถิ่มโลด เอาออกโลด เอาหนีไกลๆ เว้าสิโลดได้ทองเอ้ย เข้าใจนำกันได้
โดย
ฟังคักๆ เด้อ เข้าใจเด้อ แนวนั้นได้พี่น้องเอ้ย แม่น้อยคันได้เว้า มันเว้ารุนแรงโลด บ่เว้าแบบ คันข่อยได้เว้ามาเยาะมาแยะอันเรื่องลาวเฮ็ดผิด แค่ว่าลาวนั้นลืมเฮ็ดเวียกนั่น ข่อยก็ยังบ่ใจดำให้ลาวหนีดอก เว้าซี้ซาเนาะพี่น้อง เข้าใจนำกัน เรื่องแค่ว่า เอ้ย มีแต่หาเอาบอกเอาเว้ากะอย่ามันก่อน ยวนๆ ไปก่อน เรื่องนี้นะ ยวนๆ ก่อน แต่ว่าฟังเบิ่งว่าลาวใหญ่ขึ้นมาอีกจักปีหน้าเนี่ย ลาวสิอันฮู้ความขึ้นบ่เนาะ ฟังไปนำกัน เบิ่งไปนำกันนี่แหละ เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปนำกัน บ่แม่นว่าข่อยสิเบิ่งผู้เดียว ข่อยถ่ายคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งคู่มื้อคู่มื้อ ชีวิตอันนั้นของนางทอง ของข่อย ของน้องนัด พ่อหวัน อยู่ในเฮือนในซานนี่ ข่อยถ่ายให้เบิ่งคู่มื้อเลย แล้วสิได้เห็นนำกัน มีหยังข่อยก็ต้องออกคลิปให้เห็นนำกัน ให้ฮู้จักนำกัน และสิเห็นนำกันว่านางสิเป็นแนวใดแนวใด ติดตามไปนำกันพี่น้อง ถ้านางบ่ฟังความข่อยวันใดแหละแม่น มันสิแม่นคือคำข่อยเว้าบ่ นางฮู้จักความขึ้นแล้ว นางเป็นสาวแล้ว นางสิเอาขวัญข่อยไปเว้าอันนั้น ไปเว้าขวัญข่อยอยู่เฮือนหลังนั่นหลังนี้ อันนี้มันยังบ่ฮู้จักเลย ลักหนีกันกับผู้บ่าว เอาคนร้ายเข้ามาลักเครื่องลักของอยู่ในเฮือนในซานข่อย แล้วแม่นว่านางทองก็ถืกข่อยผูกโลด ถืกคุกโลดเด้อ เข้าใจบ่ทอง
โดย
อยู่ในไสข่อยล่าได้ค่ะ ส่ำเจ้าฮะ หนีบ่ทันดอก ข่อยบอกเด้อ
โดย
ข่อยบอกแค่นี้ได้ บ่แม่นว่าสิว่า เป็นสาวแล้วคบผู้บ่าวเลย เอาผู้บ่าวมาลักเครื่องลักของเนาะ ไปหาเว้าขวัญข่อย เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ เขาฮ้องคนเนรคุณโลดได้แบบนั้น ตายโลด เจ้านะอยู่ที่นี่บ่ได้ มันอยู่คุกโลดได้ เขาสิยิง ข่อยสิสั่งเขาเอาโซ่ล่ามไว้เลย เข้าใจบ่
โดย
แนวนั้นได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าลาวผิดแค่นี้หนึ่ง เฮาสิมาเมือ เมือ เมือ ก็ยังก่อน ยังยวนๆ ลาวก่อน ยังก่อน ถึงบอกให้ลาวเมือ ลาวก็บ่เมือดอก ว่าซี่ซะเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เฮาอธิบายมาได้อันเฮิงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สิ 3 นาทีเลยได้พี่น้อง เอ้า เข้าใจอยู่นำกันเนาะ เรื่องราวมันก็เป็นมาในแบบนี้แหละพี่น้อง เรื่องราวของมันก็ เอา เฮาสิได้ลาคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันก็เหลือหลายอยู่หัก มันจักสิเว้าหยังแน่เนาะ
โดย
มันยังหลายอยู่คำเว้าคำว่านั่น เอาลาไปเลยจ้า คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยอยู่นำ FC สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนจ้า
บาย